สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับก็เป็น คลิป ที่ทำสละอินโดนะครับ ผมก็ขอเอ่อตั้งเป็น อี พี ที่แรกแล้วกันนะครับของสละอินโดสายน้ำผึ้งเพศเมีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ ลูกเริ่มล้อมต้นเลยนะครับ ต้นนี้อายุ สอง ปีเต็ม อ่า ก็คือ จะพูดไงดีอะสองปีเต็มเนี่ย มันเห็นลูกใหญ่แล้ว เท่ากับว่าอีกสักพักหนึ่งนะอีกสักสามเดือน ก็น่าจะเก็บผลผลิตได้นะครับ ก็คือสองปีครึ่งเก็บผลผลิตนะครับ ถามว่าเฮ้ยมันโม้หรือเปล่าไหมสองปีครึ่งมันเก็บผลผลิตแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ พาพี่ๆไปดูนะครับว่าผมทำยังไงเนาะแล้วก็ ตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ผมขอ สอบถามหน่อยนึง เพราะว่า เมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับ ผมไป นราธิวาส ตอนนี้ผมอยู่ระยอง แล้วก็ปลายปีแล้วผมไปนราธิวาสนะ แล้วผมได้รับการช่วยเหลือนะครับ จาก คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็แสดงความเป็นห่วงหน่อยนะ เพราะ ผมรู้สึกว่าทางนั้นน่ะน่าจะน้ำท่วมนะ แล้วก็แฟนผมบอกว่าน้ำท่วม ก็เลยว่าอ่ะ ผมตามหาลุงเขาอยู่นะ เพราะผมเออเขาเรียกว่าไงเดีย อืมผมทำเบอร์หายนะครับทำเบอร์กับที่อยู่ลุงหายนะ ผมก็อยากจะ อ่าส่งสละสุมาลีนะครับ ไปให้สักสองต้นนะครับ เอาเป็นการเอ่อเขาเรียกว่า ปลอบใจนะครับ หลังจากน้ำท่วมนะครับ แล้วก็จะบอกกันว่าอ่าคุณลุงช่วยผมนะครับ ช่วงที่ว่าผมไปนราธิวาสเนี่ยรถพังพอดี แล้วก็โอ้โหผมได้รับความช่วยเหลือแบบ น้ำขนมอะไรเงี้ยคือ เขาเลี้ยงดูอย่างดีมากเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องรถให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ้าคุณลุงอ่า เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ติดต่อมาหาผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสละไปให้บ้างนะครับ ก็ผมอยากส่งให้บ้างเพราะช่วงหลังจากน้ำท่วมแล้วนะครับ เอาไปปลูกโชว์อ่าในร้านอาหารนะครับ อ่าแล้วก็มาต่อกันครับ มาต่ออ่า สละอินโด แต่เมื่อกี้ที่ผมจะส่งให้ผมส่งสุนทรีให้นะ แต่อันนี้อ่าต่ออินโดก่อนครับ อินโดเนี่ย สองปีครึ่งจริงไหมก็เดี๋ยวนี้ผมให้ดูหลักฐาน คลิปนี้สามารถไปดูได้นะครับ อ่า นี่ ถ่ายเมื่อวันที่สิบสอง กันยานะครับ สองพันยี่สิบสองนะครับ อ่า ก็ จะบอกกันว่าผมไปเนี่ยลุงเล็กกับพี่โอช่วยผมมากเลย ช่วยอ่าให้ต้นสละ อินโด สายน้ำผึ้งมาให้ผมนะครับ แล้วก็ลุงเล็กกับพี่โอบอกว่านบ คัดเองเลยนบเลือกเอาชอบต้นไหนนบคัดเลย <laughs> แล้วผมก็คัดมานะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆผมเป็นคนทำต้นพันธุ์เองทั้งหมดเลย ตอนที่จะเอามาปลูกเนี่ยก็คือลุงเล็กแบบอ่ะคัดหน่อเองเลยนบ แล้วผมก็คัดมา เอ่อการคัดหน่อของผมเนี่ยตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเอ่อเลือกหน่อที่สมบูรณ์ได้นะครับ ก็คือ จะอ่อนจะแก่ผมซัดยาวเลยแล้วก็ทำไปทำมามันงอกครับงอกเยอะมาก ถามว่ามันทำง่ายกว่าสุมาลีไหมง่ายกว่าเยอะมากนะครับสละอินโดนี่คือ เอาพูดตรงๆโคตรง่าย แล้วก็ได้มาอย่างนี้นะครับก็คือเราคัดหน่อปุ๊บเนี่ย เอามาอบแรงดันไม่ต้องสนเลยว่าใบอ่อนใบแก่ ต้นแข็งแรงไม่แข็งแรงรากมีไหมไม่สน ได้ต้นมาเนี่ยยังไงก็ได้ลูกครับก็คือไม่ได้ต้นมายังไงก็คือได้ต้นพันธุ์ อ่าเพราะมันทำง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าผมทำยังไง แต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมขอโชว์ก่อน ว่าเนี่ยของผมเต็มต้นเออเขาเรียกว่าดอกเนี่ยตัวผู้เอ้ยตัวเมียทั้งหมดเลยรูดไปเลย แล้วก็เอ่อขอมาตอบคำถามด้วยนะครับ เอ่อมีสวนสละ อินโดนะสองสามสวนแล้ว ถามผมมานะและล่าสุดมีนะอ้อยนะอ้อยเอ่อสวนสละเกินร้อยนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับสวนสละเกินร้อยที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะอ้อยก็ถามนบเอ๊สละนะอ้อยเนี่ยเป็นลาเยอะจังเลยทำยังไงดี อืม สละอินโดนะครับเป็นลาเยอะจังเลยทำยังไงดีดอกน้าอ้อยเนี่ยมันเหมือนต่อไม่ติดหรือ มันแห้งไปแล้วมันจะมีลางอกขึ้นมา ต้องก่อคือเขาเรียกว่าต้องสังเกตดอกก่อนครับ สำหรับหนูนะ ถ้าน้าอ้อยดูอะ ดอกถ้าผสมไม่ติดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นครับก็คือ มันจะนิ่มๆนิ่มๆแฉะน้ำแล้วก็ มันเขาเรียกว่าไงเดียพอนิ่มๆแฉะน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะ มีเห็ดงอกขึ้นมาเลยนะ อันนั้นคือลาคนละอย่างกับลาสละสุมาลีอีกนะครับ คือไอ้สละสุมาลีเนี่ยที่ ที่เราปลูกกันเนี่ย มันจะเป็นลาก็ต่อเมื่อ ลูกดำใกล้แดงอ่าเนี่ยลาลาเริ่มจะมาได้ แล้วก็พอแดงปุ๊บเนี่ยลาขาวๆแบบ ก้อนๆอ่ะมันจะจับ อ่านั่นแหละเต็มกระปุกอย่างนั้นอันนั้นคือลาของสละสุมาลีครับส่วนลาของสละอินโดเนี่ยถ้ามันเป็นดอกเฉยๆนะมันไม่มีเมล็ดยังเขาเรียกว่า ยังไม่งอกเมล็ดออกมายังไม่งอกแบบยังเรายังไม่เห็นหนามออกมาเนี่ย เอ่อหนูแทงว่ามันเป็น อืม การผสมไม่ติดด้วย อย่างหนึ่ง ส่วนเชื้อราเนี่ยถ้าเกิดเห็นน่ะก็คือใช้เอ่อ พวกโพไซมิโดนะครับอัดทีเดียวน่าจะอยู่เลย แต่แต่รู้สึกว่าณตอนนี้นะหลายๆส่วนที่ปรึกษามานะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเพราะดอกตัวผู้ ผมขอโทษดอกตัวผู้เลยนะเพราะว่าสภาพอากาศณตอนนี้โคตรสวิง ร้อนเย็นโอ้โหมันสลับกันนี่ ทุเรียนปวดหัวเลยอะ ซึ่งสละมีผลครับสละก็ก็เป็นไปได้อีก ซึ่งถามว่าทำไมสละมีผล เอ่อ เพราะว่าอากาศเนี่ยถ้าสวิงเกินไปเนี่ยมันร้อนจัดมากเกินไปเนี่ยแห้งเกินไปเนี่ยไอ้ต้นตัวผู้เนี่ย ไม่มีเกสร ไม่มีละอองเรณู ออกมาก็ออกมาเป็นดอกไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่มีเกสรไม่มีเขาเราไม่มีละอองเรณูนะมันมีแบบเป็นก้านๆเหลืองๆออกมาแต่มันไม่ใช่ผงอ่ะ อย่างนั้นเอาไปผสมอ่ะเผลอก็ไม่ติด ก็เลยว่าณตอนนี้นะที่ สวนผมผสมติด คือผม ใช้วิธีการ เพศเมียของสละอินโดสายน้ำผึ้ง บวก กับ ตัวผู้ไร้หนามของละกำ อ่า โยงข้ามสายพันธุ์เลยครับ โยงข้ามปุ๊บเนี่ยมันต่อได้นะใครบอกว่ามันต่อไม่ติดเนี่ย มาดูครับมาดูของผม ดก ล้อมต้นเลย เพราะว่าไออินโดเนี่ยมันสามารถผสมกับละกำได้มันมีคนมามาหลอกผมนะ เฮ้ยสละไอซุมารีสละไอละกำไอ สละอินโดเนี่ยมันผสมกันไม่ติด มันเห็นก็เห็นติดเอง แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอไอที่ร้องไม่ติดเนี่ย น่าจะเอาไอเกสรอินโดแบบไม่มีละอองเรณูไปผสมกับไอสละสุมารีเพศเมีย อ่ะอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะครับที่ว่ามันไม่ติดกัน แต่ว่าถ้าเอาละกำตัวผู้เนี่ย ผงฟุ้งๆมันไปเคาะเนี่ยมันติดหมดติดเป็นปั้นเลยเนี่ยล้อมต้นเลย ก็เลยบอกครับว่าถ้า ถ้าต่อไม่ติดจริงๆเนี่ย เอา ละกำตัวผู้ผสมดูครับแล้วก็ไอ้ใบเนี่ย ไอ้ทางสละเนี่ย เอ่อ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องตัดครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าผลไม้ทุกชนิด เอ่อดึงสารอาหาร จากดินไปสู่ใบ แล้วก็ใบเนี่ยก็ มีหน้าที่ด้วยสังเคราะห์แสง แล้วก็ดึงกลับมาหาลูก ถามว่าสละอินโดส่วนมากผมเห็นนะเขาตัด โหตัดแบบ เขาเรียกว่าไงเดียตัดครึ่งต้นน่ะ ตัดเนี่ยกาบออกหมดเลยเพื่อที่ว่าจะเอาลูกไว้ให้ดูแบบมันทำง่ายๆแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสุมาลีนะเสร็จไปแล้วถ้าสุมาลีเนี่ยทั้งคานเนี่ยไม่เสียหมดแล้วเพราะว่ามัน ไม่มีครัวปรุงอาหารแล้วมันจะไปเลี้ยงลูกได้ไงแต่สละอินโดเนี่ยมันทนครับ เลยว่ามันสามารถที่จะประคองลูกได้แต่ว่าผมรู้สึกว่า ถ้าไม่จำเป็นถ้ามันไม่ได้เกะกะเอาไว้ครับก็กดทางสละเนี่ยกดลงไปหน่อยนึง เนี่ยลูกมันก็อยู่มันได้ มันจะทำให้ลูกใหญ่กว่าแล้วก็ผสมติดง่ายกว่านะครับอ่าอันนี้ก็คือที่ของผมเนาะ ก็คลิปนี้มันก็จะหลายนาทีแล้วครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ ต้นเพศเมีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูวิธีการทำหนอนผมเนาะ แล้วก็วิธีการอบนะเพราะตอนนี้โอ้โหต้นพันธุ์นี่มีแต่คนจองนะครับวันนี้ก็มีคนจองมีคนโทรมาถามอยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์ป้าวันด้วยนะครับที่สั่ง ต้นพันธุ์ของผมไว้อย่างเงี้ยหนึ่งร้อยต้นนะเดี๋ยวผมจะ โชว์ให้ดูนะว่าของป้าเนี่ยสวยขนาดไหนนะ อ่าแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายท่านเลยจากจังหวัดเลยบ้างจาก เขาเรียกว่า ทั่วเลยนะแต่ณตอนนี้สละอินโดเนี่ยมันจะดังทางภาคเหนือแล้วนะครับ คือคือภาคใต้เนี่ยเขามีการแต่เขาปลูกเพาะเมล็ด แต่ณตอนนี้ภาคเหนือเนี่ย คืออย่างดุเลย ปลูกแบบหน่อหมดเลยครับก็เอาแบบผมผมไปปลูกเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าถ้าพี่พี่ทำสวนแบบ เนี่ย เพศเมียหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้พื้นที่แคบแล้วก็ลูกเยอะเนี่ยผมว่าพี่ๆได้เปรียบกว่าครับ ก็ไปเดี๋ยวผม พาไปดูครับว่าต้นผมสวยขนาดไหน นี่นะครับก็เป็นต้นที่ผมนั่งเมื่อกี้นะ เนี่ยครับมันก็ติดหมดนะ ก็คือจะบอกว่าสละเนี่ยอายุสองปีเนี่ยใกล้เก็บผลเลยนะครับ ไอ้สละอินโดเนี่ยสองปีใกล้เก็บผลเลยอันนี้ก็พวกนี้มันจะเป็นเอ่อเพศเมียหมดนะครับยกเว้นต้นนู้นนะเป็นเพศผู้คือผมตั้งใจมาปลูก ผมตั้งใจปลูกแบบว่าเอ่อสองต้นเว้นต้นผู้ต้นนะครับแต่ว่าไอ้ชุดเนี่ยทั้งหมดเลยนะที่เห็นยาวๆไปเนี่ยมีต้นผู้แค่สองต้น ก็คือผมตั้งใจอันนี้อันนี้คือ เรียกว่าตั้งใจทำเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาเกสรมันแต่ไปมากะว่าจะฟันทิ้งแล้วแล้วก็เอาละกำ ทำอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ยังเห็นเออเขาเรียกว่าดอกฮะน้อยอยู่นะก็เลยว่า โชว์ยากอยู่นี่ครับอันนี้เป็นดอกเพศเมียนะครับถ้าใครใครดูเป็นนะครับเป็นดอกเพศเมีย อ่า อันนี้ไม่ได้ผสมนะลืม ส่วนต้นนี้เอ่อรู้สึกว่าอ่านี้ก็เพศเมียเพศเมียเหมือนกันแต่ดอกยังไม่ออก ต้นนี้นะครับอันนี้จะเป็นเพศผู้อยู่หนึ่งต้น ก็คือมีต้นเดียวแหละที่เป็นเพศผู้นอกนั้นก็เพศเมียหมดเลยเนี่ย อันนี้ล้อมต้นนะครับ ลูกล้อมต้นนู่นอันนี้ก็ให้ดู สละอินโดต้องปลูกแบบนี้ครับปลูกให้มันเห็นเพศเมียหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ก็คือผมปลูกแคบมากนะปลูกแค่เอ่อหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับเพราะว่าผมมั่นใจไงว่ามันเป็นเพศเมียแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไร แล้วก็ตรงกลางผมแซมกล้วยไปนะครับ เนี่ยก็เลยมันจะรกหน่อยแต่พอเอากล้วยออกปุ๊บเนี่ยมันจะเดินสบายเลย อ่ะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านผมทำไว้สวยกว่านี้เยอะ นี่นะครับก็เป็นสละอินโดที่ผมปลูกไว้นะ ปลูกไว้ริมถนนเลยนะครับ ชุดนี้สวยมากนะเพราะมันอยู่เอ่อกระแดด สละเนี่ยถ้าได้แดดบ้างเนี่ยผมว่าสวยจัดเนี่ยดูไซส์เท่ากันหมดเลย อืมส่วนข้างในจะเป็นสุมาลีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูก่อนอันนี้ต้นผู้ผมปลูกไว้สามต้นติดกันเลย หนึ่งสอง สามอ่านี่แหละครับ แค่นั้น มาดูเกสรก่อน นี่ไอเกสรที่ผมว่าเนี่ย ดูดิมันไม่เป็นเกสรสละเลยเนี่ย สังเกตดูง่ายๆครับ มันบานมาก็จริงอ่ะแต่มันเกสรละอองเรณูมันไม่มีเดี๋ยวมันจะมีอะไรเหลืองๆนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นแหละ อันนี้มันแห้งแล้วแหละครับแต่ว่าไม่ชอบเลย มันมันสู้ระกำไม่ได้ อ่ะแล้วก็ อันนี้เป็นเพศผู้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์เพศเมีย นี่ต่อไอจากเนี้ยทั้งหมดอะคือเพศเมียหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมหาดอกให้ดูก่อนไล่ทีละต้นไปเลย อ๋อนี่นี่อันนี้ดอกมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้คือดอกเพศเมียนะ อันนี้ก็มาแล้ว นี่ก็ดอก อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับก็ยังมองไม่ค่อยออก อ่านี่นี่ อันนี้เพศเมียติดลูกก็ด้วย นี่นะครับล้อมต้นแล้ว ไอจะบอกก่อนนะต้นต้นในพวกนี้อายุแค่ปีครึ่งนะครับเป็นรุ่นน้องของอ่าต้นข้างหลัง แต่ว่าตรงนี้มันสมบูรณ์ไง มันได้แดดเยอะครับ สละชอบแดดนะ นี่นี่เพศเมียนะครับสังเกตเกสรเพศเมียนี่ อ่า อันนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ ซึ่งก็ประมาณอีกสักครึ่งเดือนเนี่ยก็จะเห็นแล้วเป็นเพศเมีย ตรงนี้ผมรับประกันเลยเป็นเพศเมียหมดนะครับใครมาดูก็ได้ นี่ก็เพศเมียเกสรโตแล้ว ใกล้จะบานนะครับ นี่ก็ผสมมาเยอะแล้วนี่เพศเมีย นี่นะนี่ก็เพศเมีย อ่า เนี่ยก็คือเพศเมียหมดนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวมานี่เลย นี่ก็ผสมแล้วนี่นะครับเพศเมียเหมือนกัน นี่ติดลูกแล้วเพศเมีย ก็ ก็ยาวไปนู่นนะครับ อ่า ครับก็พี่ๆที่ รับต้นพันธุ์ผมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็สบายใจได้นะครับ เนี่ยผมมาเอามาให้ดูแล้วว่าเนี่ยของผมเนี่ย เพศเมียหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจริงๆซึ่งผมยังไม่เคยได้ลูกเลยนะแต่พี่ๆเนี่ยใจถึงมากกล้าตามผมไปเลยก็คือกล้าซื้อต้นพันธุ์ผมนะแล้วก็ กล้าเอาไปปลูกทิ้งเยอะๆอ่ะ ซึ่งก็เนี่ยครับพี่ๆสบายใจเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาต คัดหน่อให้ดูเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่โรงเรือน พาไปดูว่าผมทำยังไงนะครับแล้วก็วันกี่เดือนถึงจะได้ต้นพันธุ์ออกมานะครับ อ่านี่ครับก็เป็นต้นพันธุ์ที่ผมกำลังจะคัดนะครับตัวนี้มีดอกด้วยแหละแต่ว่าผมไม่สนนะผมคัดได้เพราะว่าถ้าเราทำรากเขาไม่ค่อยช้ำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ เนี่ยนะผมก็จะตัดใบออกกันเลยตัดเกือบเกินครึ่งแหละ ตัดเยอะจัด นี่ ตัดออกหมดนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าลดการคายน้ำของพืช ตัดออกเลย แล้วก็อุปกรณ์นะครับ นี่นะครับก็มีเสียมขนาดนี้นะครับเสียมเล็ก แล้วก็ ค้อนครับตีก็ออกแล้ว ตอกเข้าต้นได้นะครับตอกเข้าต้นแม่มันนะได้เลยไม่ต้องกลัวตายครับมันไม่ตายหรอกมันเป็นผีดิบ พอรู้สึกว่า ข้างนี้เริ่มออกแล้วนะครับก็ต่อยข้างนึง เพราะถ้างัดเลยข้างเดียวนะมันจะแตกนะครับ หน่อมันจะร้าวแล้วก็ทำไม่ขึ้น ต้องใจเย็นๆนะครับ ลองโน้มดูว่าตรงไหนมันติด ตรงกลางมันติดนะครับ จะออกแล้ว ค้อนงัด เรียบร้อย นี่นะครับ ได้แค่นี้เอง นี่นะครับ แทบไม่มีรากเลยนะ เนี่ยครับ ที่ทำเนี้ยผม อันนี้ต้นไอ้รากต้นไม้ ลองดึงออกให้ดูดี นี่นะต้นนี้ก็คือไม่มีรากเลยนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ แล้วก็ ตัดใบออกเยอะหน่อยถ้าไม่มีรากอ่ะ อืม อ่า แล้วก็ ทำไมจำเป็นก็เอากาบออกบ้าง แล้วก็ ตัดไอ้ตรงที่เราคัดช้ำๆเนี่ยออกครับ ใครเห็นก็ว่าตาย อ่า ตัดออกอีกก็ได้ อ่าก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่แหละชำประมาณสามเดือนครับถึงจะปลูกได้ ครับก็นี่ก็จะเป็นต้นที่ผมคัดมาเมื่อกี้นะ เนี่ย ก็แทบไม่มีรากเลยนะแต่ละต้น อ่าตัวนี้รากเยอะหน่อย ต้นนี้ไม่มีนะครับมีแค่นิดหน่อย อันนี้มีเยอะอ่าแล้วแต่บางต้นครับบางต้น ถ้าต้นไหนใจร้อนก็มีน้อยนะครับ แต่จะบอกว่าพวกนี้ขึ้นหมดนะครับ ส่วนดินที่ผมใช้นะ ก็นี่ ก็คือแกบผสมดินอย่างละเท่าๆกันนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไปงั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูโรงเรือนเลยนะครับ ครับก็มาถึงโรงเรือนของสละอินโดนะครับ ก็เป็นโรงเรือนเก่านะครับที่ใช้ชำต้นพันธุ์นะแล้วผมก็มาดัดแปลงนะครับ ก็จะภาพเก่าหน่อยนึง สภาพเก่าแต่ก็ใช้ได้ นี่นะแล้วก็ เข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ของป้าวันนะครับ มีอยู่ประมาณร้อยเอ่อ ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบต้นนะครับ ก็กำลังรัดยอด นี่นะกำลังแทงยอดนะครับ นู่นกำลังแทงยอด คือเอ่อกำหนดรับเนี่ยก็คือเดือนเมษายนนะครับแต่ว่า คุณป้าขอประมาณมกรานะครับก็ จะมีบางต้นที่ได้นะครับก็คือประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบต้นเนี่ยปลายเดือนเนี่ย น่าจะส่งให้ได้ครับแต่ว่า ห้าสิบอาจจะไม่ถึงครับแล้วก็ที่นัดไว้เดือนเมษายนเนี่ยร้อยต้นเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ก็ต้นสูงด้วยนะต้นสวยนะ บางต้นใหญ่จัดเลย แล้วก็กำลังทำเพิ่มแบบเมื่อกี้กำลังทำเพิ่มอีก ก็สำหรับพี่ๆที่สั่งไว้ก็จะได้ชุดนั้นไปนะครับ อ่า แล้วก็ในโรงเรือนก็จะมีนี่มีน้ำอยู่สองข้อนิ้ว นี่ครับทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ต้นเนี่ยแช่ไว้แช่น้ำไว้เลยครับไม่ได้ เอ่อรดน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับแช่ไว้อย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวเขาไอ้น้ำก็จะขึ้นมาเองแล้วก็จะตกลงมา คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ